แดง
หลวงพ่อแดง
ขอชม
ขอชม
พุทธคุณ
พุทธคุณ
ขอชม
ขอชม
บารมี
บารมี
ขอชม
ขอชม
พลัง
พลัง
หลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดง
นิ้วซ้ายถือ ใช้กำมือเนาะกำกันยืนตรงยืนตรงไปท้าคิดกัน นิ้วเท้าชวนเลยนะ อ๋อยืนตรงๆนะตอนนี้โยมมีหลวงพ่อแดงอยู่เนาะ
ครับ
โยมอธิษฐานขอชมพุทธคุณขอชมบารมีขอชมพลังหลวงพ่อแดงพลังนี่คือกำลังนะ
ครับ
โยมจะมีกำลังมหาศาลเลยหลวงพ่อจับโยมกดกดลงตัวแข็งเป็นหินเลยนะหลวงพ่อแดงร่างหินขอให้แข็งเป็นหินนะเอากำไว้เอาแข็งเป็นหินโอ้ เอาออกสิ ถ้าโยมไม่มีนะหลวงพ่อกดมาโยมเก่งพื้นที่นะหลวงพ่อแดงกดเอากดเบาเอาเอาเอา รู้ยัง ของของดีนะ
ครับ
หนุ่มมาหนุ่มมามาเอาเร็ว หลวงพ่อแจกทุกคนนะ